โอ้ แบบนี้โอ้ ปลาอะไรดึงแบบนี้ โอ้ยอก บึก
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพาลุยปักเบ็ดอีกแล้วครับหมายนี้นานแล้วไม่ได้มาเลยปีนี้ลุงเนตรมาลองครั้งแรกหมานไม่หมานไม่รู้นะหมายนี้มันลกหน่อยลุงเนตรใช้เหยื่อเขียดตะโมเหมือนเดิม แล้วก็เบ็ด20หลัง ทำไม่ได้ก็อย่าเบื่อลุงเนตรนะเพราะว่าลุงเนตรหาอยู่หากินกับธรรมชาติเนาะไปครับลุยปักเบ็ดปักเบ็ด หมายสวยเหมือนกันนะครับมันลกหน่อย เอา นู่นนะของยาวไปโน่นนะครับ เขียดตะโมเขียดตะโม หมายแบบนี้มันน่าได้ลุ้นนะ เอา มีรอยคนมาปักหรือเปล่าเนี่ย เหมือนมีรอยคนมาปัก ไปทางทุ่งนาบ่อยวันนี้พามา ในป่าบ้างเนาะ ไม่ได้เยอะก็ขอแค่พอได้ตำน้ำพริกเก่าแล้วนะ <laughs> ปักแน่นๆเดี๋ยวตัวใหญ่จะดึงหลุดไปทั้งคัน <laughs> ลองดูเนาะลองดู ไม่ได้ก็แห้วมีสองอย่างเดี๋ยวลุงเนตรบอกนั่นแหละ <laughs> ปักเบ็ดแบบลุงเนตร มีรอยคนมาใส่แล้วนะเนี่ย แต่ก็มันใครมันมันเนาะอย่างลุงเนตรว่านั่นแหละ มันใครมันมันเอา เบ็ดใครมันก็ได้ หมายสวยหมายสวย เดี๋ยวลุ้นกันเนาะ <laughs> ลกหน่อยครับลกหน่อย ลองดูเนาะ เผื่อจะฟุกเผื่อจะฟุก ขอแค่พอตำน้ำพริกเอาแล้วนะ <laughs> ช่วงนี้ปักเบ็ดบ่อยก็อย่าเบื่อลุงเนตรนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกัน ไม่รู้จะไปไหน <laughs> หาปักเบ็ดอย่างเดียว ตะลิงชันหน่อยครับ ถ้าลื่นก็ตกโน่นนะตกน้ำอ่ะ หมายสวยมากนะ แต่จะมีปลาหรือเปล่า ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง ลุงเนตรก็พยายามหาหมายปักเบ็ดให้เพื่อนๆแล้วก็ FC ได้รับชมกันเนาะ บางหมายก็ได้น้อยบางหมายก็ได้เยอะ บางหมายก็ไม่ได้เลย <laughs> ก็ฝากรับชมเป็นกำลังใจลุงเนตรด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นหมายนี้กันหมายสวยเลย โอ้ย เสียอย่างเดียวตะลิงมันชัน ขึ้นยากลงยาก ถ้าปลาติดก็ขึ้นยากหน่อยนะ <laughs> ติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เด็กตัวสองตัวก็ถือว่า ไม่เหี้ยวเนาะ ขอให้เด็กตัวท่านห่า ปักแน่นๆครับ กูตัวใหญ่มันดึงหลุด โอ้ยงูตัวใหญ่นะครับไม่รู้งูอะไรนู่นนู่นนู่นเลื้อยไปนู่นครับ ตัวใหญ่เลย ลุงได้ปักหลังสุดท้ายให้ดูเลยนะครับ ตะวันยังไม่ตกดินเลยนะเนี่ย เขาเรียกว่าตะวันเปียงปากก๊อก <laughs> สบปากโจโล แต่ลุงเน่ยังไม่กินนะครับ ยังพักอยู่ช่วงนี้พักอยู่ ร่างกายก็ดีขึ้นมากเลย แต่ที่เนี่ยส้มปากแน่นอนนะ <laughs> เอาปักหลังสุดท้าย เดินดูขึ้นไปเลยครับ จะหมาสักตัวหรือเปล่าไม่รู้ เดินกลับมาไม่ได้สักตัว ปลาไม่กินเลยครับ เดี๋ยวเอาปูแหงนที่ก่อน ตะวันตกดินไปแล้ว <laughs> เจ้าที่คงหิวละ คงอยากเนาะ แต่ลุงเนตรเนี่ยยังไม่กินนะครับ ขอพักก่อน ให้ร่างกายแข็งแรงดีๆก่อน ลุงเนตรก็จะยอกละ ตอนนี้ก็ส้มปากโจโลเหมือนกันนะ แค่ดมของเจ้าที่ก็ขาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเอาปูแหงนเจ้าที่ก่อน มืดๆค่อยไปดูเบ็ดเนาะ นี่ๆ เตรียมไว้ละ น้ำใสจากตาตั๊กแตน แอบๆเลยนะครับ แอบๆ คอเดียวกันรู้กัน แอบๆเนี่ยอะไร <laughs> รู้กันกับเจ้าที่นะวันนี้นะ ลุงเนตรเนี่ยให้โบกใหญ่ๆเลย มาเมื่อไหร่ก็ให้โบกใหญ่ๆอะ ขอปลาตัวใหญ่บ้างนะเจ้าที่นะ <laughs> เอา ยอก บึก ของล้างคอก็เหมือนเดิมอะ ขามเปียก <laughs> มะขามเปียก มะขามเปียก ดีกว่าไม่มีอะไรล้างคอเนาะ ยอกผงแหงนแล้วก็ตามด้วยมะขามเปียก มันเปรี้ยว เข็ดฟันหน่อย แต่ล้างคอได้ดีเลย นี่ เอาให้เจ้าที่ กองฟางนี่สวยไหมครับ เอาให้เจ้าที่ ล้างคอด้วยมะขามเปียกนี่เจ้าที่ ลุงเนตรก็หาวิว หามุมบรรยากาศ ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะ มาปักเบ็ดวันนี้ไม่ได้ออกทุ่งนา เข้ามาในป่า ได้ไม่ได้ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องลุ้นกันก่อนเนาะ ต้องลุ้นดู แต่หมายสวยมาก หมายนี้ลุงเนตรไม่ได้มานานละ มาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ ปีนี้กำลังมา แต่ก็มีรอยคนปักเบ็ดนะ มันอยู่ที่ความหมานเนาะ หมานใครหมานมัน ถ้าไม่หมานก็แห้ว ไม่ได้ตำน้ำพริกอะ กลับบ้านก็เมียด่า ไม่มีอะไรมาก <laughs> เดี๋ยวพักก่อนเนาะ มืดๆค่อยออกไปดูเบ็ด ให้ตะวันตกดินก่อน สมรอบ สมรอบ ไปครับ มืดตื้อๆละ ไปดูเบ็ดดีกว่า จะได้สักตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ หมานไม่หมานเดี๋ยวลุ้นกันเนาะ แต่หมายสวยมาก หมายมันรก ดูหลังแรกเลยครับ รกหน่อย ดูหลังแรกเลย เสียงอะไร โอ้ โอ้ นึกว่าปลาติดเบ็ด ไม่กินครับ ปลามันดิ้น ปลาอะไรเนี่ย โอ้ ปลากระดี ไม่กิน ไม่กิน <laughs> หนิมซิ่งครับ หลังแรกแห้ว โอ้โห หลังนี้ก็ไม่กินครับ นู่น เขียดแขวนอยู่นู่นครับ เอ๊ะ ไม่เอาเลย จะได้สักตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ปลาไม่กินเลย โอ้ มันเป็นปลาดิ้นน่ะ ปลาอะไร โอ้ ปลากระดีครับ นู่น ไม่กินเลย หนิมซิ่งครับ <laughs> ได้สักตัวเถอะเนาะ ปลาไม่กินเลย หมายก็สวยนะ หลังนี้ก็หนิมซิ่ง เขียดขาวโจโละอยู่นู่นครับ แปลกครับ ไม่กินเลย ตรงนี้ก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างเนาะ ปลาไม่กิน เอ้า หลังนี้ โอ้ ไม่กินครับ โอ้ไม่กินเลยครับ หลังไหนก็ไม่กินเลย นิ่มซิ่งนิ่มซิ่ง แห้วแล้วแบบนี้ครับ ไม่กินเลยไม่กินเลยดูนี่ถ่ายหลังสุดท้ายเลยนะครับ หลังสุดท้ายก็นิ่มซิ่ง โอ้หมายสวยมาก ปลาไม่กินเบ็ดเลย เอ๊ะไปเดินกลับไปครับ โอ้ย ไม่ได้สักตัวไม่น่าเชื่อเนาะหมายสวยมากลุงเนตรก็มั่นใจสุดๆเลยว่าน่าจะได้นะถ้าได้ก็ได้ตัวใหญ่อะแห้วครับแห้วไม่มีอะไรกินข้าวอะลุงเนตรห่อข้าวมาด้วยห่อมาหน่อยเพราะว่าหมายนี้มันไม่ไกลจากบ้านลุงเนตรเนาะเดี๋ยวรอบหน้าดูสักรอบถ้าไม่ได้ก็จะเจ้าบ้านแล้วครับกลับบ้าน แล้วก็ตอนเช้าเข้ามาเก็บเอาหมายนี้มันไม่ไกลจากบ้านลุงเนตรครับประมาณ3 กิโลกว่าเดี๋ยวลุงเนตรจีข้าวกินดีกว่าไม่มีอะไรกินข้าวเลย <laughs> หิวครับหิวพักก่อน ปลาก็ไม่ได้กินข้าวจี <laughs> เนี่ยหาอยู่หากินเป็นลุงเนตรก็แบบนี้นะ บางทีมันก็ได้บางทีก็ไม่ได้เนาะ ได้ไม่ได้ลุงเนตรก็จะเอาคลิปลงครับเพราะว่าลุงเนตรออกมาทำคลิปกว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ยลำบากมากเหมือนกันนะ ทำไงได้เนาะมันไม่ได้อะ หาอยู่หากินธรรมชาติกับแบบเนี้ย เลยเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับ ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจลุงเนตรด้วย วันนี้กินข้าวจี เจ้าที่กับลุงเนตรเอาปุ้งแงนให้โบกใหญ่เลยนะไม่ให้ปลาสักตัวโน่นนะ4 ทุ่มกว่าหรือว่า5 ทุ่มนู่นนะลุงเนตรจะไปดูอีกรอบนะ ปล่อยมันไว้นานๆเนาะแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยมาเก็บเอา ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน ถือว่ามาเอาบรรยากาศเนาะบรรยากาศตอนกลางคืน เอาจีข้าวกันครับ บรรยากาศจะวังเวงหน่อยมาลุงเนตรตอนกลางคืน ก็จะประมาณเนี้ยครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเนาะ ทุกครั้งจะไปตามทุ่งนาวันนี้เข้าป่าหน่อย ไม้ก็สวยมาก ปลาไม่กินเบ็ด มันเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ลุงเนตรไม่เข้าใจจริงๆ <laughs> แต่ก็มีรอยคนมาปักเบ็ดอยู่นะครับมีรอยคนมาปักอยู่ ก็ไม่รู้ว่าลุงเนตรว่าหมานใครหมานมันอ่ะ ถ้าลุงเนตรไม่หมานแสดงว่าคนที่มาปักก่อนหมาน <laughs> ไม่ต้องไปเครียดมันเนาะ ได้ไม่ได้ มันเป็นเรื่องธรรมดา เอาเดี๋ยวจีข้าวก่อน ก็คุยกันไปเนาะสนุกสนานไม่คุยก็เงียบอ่ะ คุยกันไป วันนี้ทำไมได้ปลาต้องค่อยๆย่องขึ้นบ้านไม่งั้นเมียด่า <laughs> ลุงเนตรพูดเล่นเฉยๆนะพูดเล่นปะนางใจดีครับปะนางไม่ด่าหรอก ลุงเนตรพูดเล่น มีไหมครับที่ FC ไปหาปลาแล้วไม่ได้ปลาเมียบ่นเนี่ยมีไหมลุงเนตรว่าไม่มีนะเนาะไม่มีอะ นอกจากย่องพุงแหงนหนักไปหน่อยนักเมียบ่นแน่ <laughs> แบบนั้นบ่นแน่ เอาจีจีจี เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ขอปลาหลิมสักตัวสองตัวเถอะ ไม้ก็งามขนาดละขอสักตัวสองตัวเด้อ เดี๋ยวกินข้าวจีลุงเนตรนะกินข้าวจี ไม่มีอะไรกินข้าวกินข้าวจีนี่แหละ อร่อยอยู่แล้วไม่ต้องกลัวอร่อย ของชอบลุงเนตรเลยนะข้าวจีนี่นะ เป็นไงข้าวจีลุงเนตร น่ากินไหม ไม่มีอะไรกินกินข้าวจีเนี่ยละ <laughs> อร่อยนะครับอร่อยไม่ใช่ไหมอร่อยนะ อร่อยเลยแหละ โอ้ยเหลือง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  ปิ้งมันเหลืองนิดนึง โอ้เอาละครับเนาะเอาละเอาละเหลืองแล้วครับเนี่ย เนี่ย มากินกับลุงเนตรเดี๋ยวให้เจ้าที่ด้วย มากินข้าวจีครับปลาไม่ได้ก็ยอกข้าวจีเนี่ยนะ <laughs> ดีกว่ามีอะไรกินเนาะ ข้าวจีเนี่ยลุงเนตรเอาผงลำเกลือทาแค่นั้นเองครับอย่างนี้เลยปิ้งแล้วเหลืองซึ่งปึง มายอกยอกยอกโอ้ได้ให้เจ้าที่ก่อน เอาเจ้าที่เจ้าทางปุ้งแหงนก็ให้แล้วข้าวจีก็ให้แล้วขอปลาสักตัวสองตัวเนอะเนาะ <laughs> เอา มีอะไรก็ให้กินด้วยกัน ลุงเนตรยอก อร่อยจริงๆนะ กินรองท้องไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปกินบ้านอีกที มันอร่อยจริงนะ ลุงเล่นไม่ได้พูดเล่น ไม่ได้ขี้จุ <laughs> ฟังรู้ไหมครับขี้จุเนี่ย แปลว่าอะไร ขี้จุภาษาเหนือแปลว่า หลอกนั่นแหละครับหลอกลวง <laughs> ลุงเล่นไม่ได้หลอก อร่อยอร่อย ควันฉุยเลย หิวข้าวเนี่ย กินอะไรก็อร่อยนะ ควันฉุยเลยครับมันร้อนอ่ะเนี่ย ข้าวจี่ร้อนๆ อร่อยจริง เพียง <laughs> มันร้อนครับมันร้อน ร้อน หมดละ มายอกคำสุดท้ายมีละเดี๋ยวจะได้ไปดูเบ็ดพักก่อนนะยังไม่ไปตัวนะ 4 ทุ่มกว่า5 ทุ่มนะลุงเน่จะไปดูมัน ได้ไม่ได้ก็จะกลับบ้านเลย พักก่อนพักก่อน โอ้ฝนตกครับฝนตก ลุงเนตรต้องไปหาตูบก่อนละตูบอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ไปหาตูบก่อนครับ เดี๋ยว โทรศัพท์เปียกหมดหาตูบหาตูบ โอ้ยเปียกหมดเลย กว่าจะมาหาตูบเจอ โอ้ตูบดีเลยนะเนี่ย ขอช่วยหน่อยครับ ลุงเนตรเปียกหมดเลยโดนฝนอีกแล้ว เดี๋ยวพักก่อนเนาะเอาฝนหายว่าเราค่อยไปดูเบ็ดกี่โมงก็ช่างมัน โอ้ แบบนี้มันจะได้ปลาไหมเนี่ย ตูบนี่มีแต่เบ็ด <laughs> โอ้โห เบ็ดเจ้าของตูบเต็มเลยรู้ได้ว่าเสร็จหมดแล้วโอ้ โหเบ็ดเยอะแยะเลย โอ้แบบนี้ถ้าจะไม่เหลือครับ โอ้เห็นรอยคนปักเบ็ดสงสัยเจ้าของตูบดีแน่เอาเก็บให้เขาก่อน เดี๋ยวพักก่อนเนาะพักก่อน ไปครับดูเบ็ดหมานไม่หมานก็ไม่รู้นะฝนหยุดตกแล้วครับ5 ทุ่มกว่าละ ลองดูก่อนเนาะ ว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบไหน โอ้พระจันทร์ขึ้นอีกแล้วครับเต็มดวงละ นี่ขนาดเมฆบังนะเนี่ยยังแจ้งเลย โอ้ ฝนก็ตกดีจริงๆดูหลังแรกครับ มันไม่ได้ก็ไม่ต้องได้เนาะ <laughs> เนี่ยไม่กินครับ หรือว่าเจ้าของตูบปักเบ็ดไปกินหมดละ หลังนี้ว่าไง โอ้ เหยื่อหายแซบ เดี๋ยวเนี่ยเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะนั่นๆๆปลากระดีวิ่งไปนู่นๆๆหลังนี้เอาไหม โอ้ยอยู่เหมือนเดิมครับนู่นเขียดขาวโจโล่ครับ ไม่กินเลย <laughs> บรรยากาศตอนกลางคืนก็วังเวงปลาก็ไม่กินเบ็ด <laughs> หาอยู่หากินแบบลุงเนตรเนาะ นั่นเขียดขาวโจโลนิ่มซิ่ง ไม่กินจริงๆครับไม่กินจริงๆดูสองรอบไม่ได้สักตัวเนี่ยก็ น่าเก็บกลับบ้านเลยเนาะ เนี่ยหลังนี้ก็ไม่กินนะครับโอ้น้ำท่วมเขียดหน่อยฝนตก ลุงเนตรก็ถ่ายมาบ้างไม่ถ่ายมาบ้างครับมันไม่กินเลย นั่น น้ำท่วมเขียดหมดครับ เนี่ยเขียดลอยน้ำหมดเลย โอ้ เหลืออีกสองหลังสุดท้าย ก็อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับไม่ได้ตัว <laughs> โอ้ย ฝากเป็นกำลังใจลุงเนตรด้วย โอ้โอ้หลังนี้กินนู่น โอ้ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว มีตัวแล้วมีตัวแล้ว <laughs> โอ้ยมีแต้มมีแต้ม เดี๋ยวมันยังไม่ขึ้นบก โอ้ยถ้าจะติดนาน โอ้เขาจุโละ เขาจุโละ ถ้าจะติดนานเดี๋ยวกันนะ ตลิ่งก็สูงโอ้ โอ้โอ้ย โอ้ย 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 อย่า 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 ค่อยๆ อึ๊บ โอ้โห นี่ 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 ติดลูกตาเลยแบบนี้รอดยาก <laughs> ไม่แห้วครับ ไม่แห้ว มีติดตะข้องกลับบ้านครับ ไม่แห้วแล้ว โอ้ย ลุงเนตรนึกว่าแห้ว เหลืออีกหลังเดียว หลังสุดท้าย ดูหลังนี้เสร็จก็เหลือหลังเดียวนะครับ หลังสุดท้าย เอาเนตรปลดก่อน พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ <laughs> โอ้ย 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 หาอยู่หากินเนาะ มันทำไมหายากเหลือเกิน ช่วงนี้หาไม่ค่อยหมานเลยลุงเนตร หากินไม่ค่อยหมาน มันก็มีหมานเป็นบางคลิปเนาะ นี่ นี่ ขาวโจ๊ะโละ <laughs> โอ้ นึกว่าจะไม่ได้สักตัว เอ้า ปักไว้อีก เหลืออีกหลังเดียวครับ เดี๋ยวลุ้นกัน หลังสุดท้าย มีตัวลุงเนตรถือว่าไม่แห้วเนาะ <laughs> เออ หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย โอ้ย เขียดลอยน้ำ โน่นครับ เขียดลอยน้ำหมดเลย เอ้า พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันอีกที ตัวเดียวในโลก ลุ้น <laughs> ลุงเนตรลุ้นจนเกือบหลังสุดท้ายอ่ะ นึกว่าจะไม่ได้สักตัวละ เนี่ย อย่างว่านะ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบเนี้ย นี่ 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 <laughs> ไม่แห้ว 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 ได้ตัวลุงเนตรถือว่าไม่แห้วเลย พอได้ตำน้ำพริกครับ <laughs> ขาวโจ๊ะโละ ขาวโจ๊ะโละ ไปกลับบ้านครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันเนาะ พรุ่งนี้เช้ามาเก็บเบ็ด เผื่อจะฟลุก สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวไปเก็บเบ็ดด้วยกัน เมื่อคืนฝนตกหนักมากครับ ลุงเนตรไปถึงบ้านก็ตก เช้านี้จะหมานหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนตอนกลางคืนได้ตัวเดียว <laughs> ลุงเนตรก็นึกว่าจะแห้วออกซะแล้ว ไป ไปเก็บเบ็ดครับ หมานไม่หมานก็ไม่รู้เนาะ หลังแรก แห้ว ซิมซิ่ง เนี่ย ไม่กินเลย หมายสวย แต่ปลาไม่กินเบ็ด สงสัยเจ้าของตูบเอาไปยอกหมดละ <laughs> จะหมานสักตัวหรือเปล่า โอ้ หลังนี้ก็ไม่กินครับ หมายแบบนี้สู้ทุ่งนาไม่ได้เลย อุ๊บ โอ้ หลังนี้เหยื่อหายแซบ แต่ไม่ติด มีกิน มีกิน ลุงเนตรกลับบ้านไปเมื่อคืนก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะ จะได้ลุ้นสักตัวหรือเปล่าเนาะเช้านี้ ไม่หมานเลยครับช่วงนี้ <laughs> หากิน นี่หลังนี้ก็นิ่มซิ่ง แห้วละ แบบนี้แห้วละ เออ โอ้ เขียดตาย หลังนี้เขียดหายแซบครับ โอ้ มีตี แต่ไม่ติด เนี่ย เขียดหายแซบ นี่ก็ว่าไง นิมซิ่ง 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 สงสัยมันหมดตัว <laughs> ปลาหมายนี้ แห้ว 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 หลังนี้ โอ้ หลังนี้ โอ้ ปลาอะไรดึงแบบนี้ โอ้ ไม่แห้วละ ไม่แห้วละ นั่น นั่น โอ้ โอ้ ปลากด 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 ขาวโจ๊ะโละ โอ้ ใช่ติดนานเลย โอ้ โอ้ หลุด หายแซบ เออ หายแซบ โอ้ มันถ้าจะติดนานครับ <laughs> เออ ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปเนาะ เอาไปทำพันธุ์ หายแซบครับ หลังเมื่อกี้หลุดหายแซบ <laughs> ลุงเนตรไม่ใช้สวิงเนาะ ตัวไหนหลุดก็ปล่อยมันไป เอาไว้ทำพันธุ์ อย่างที่ลุงเนตรบอกทุกครั้งนั่นแหละ หลังนี้ก็นิมซิ่ง เขียดขาวโจ๊ะโละ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ต้องได้ เอ้า แห้ว ผมแห้ว โอ้ หลังนี้ก็ตีครับ นี่ ไม่ติด เอ๊ะ สงสัยมันกินดึกปลาเนี่ย จะได้สักตัวหรือเปล่า เช้านี้เนาะ โอ้ โอ้ หลังนี้เอา หลังนี้เอา นี่ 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 นั่น นั่น โอ้ สงสัยมันติดนาน โอ้ย ขาวโจ๊ะโละ ปลากดครับ ปลากด กดทางนั้นเลย อย่าหลุดนะ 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 โอ้ ขาวโจ๊ะโละ ได้อยู่ครับตัวหนึ่ง นี่ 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 กด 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 โอ้ หลุดไปตัวหนึ่ง ไม่งั้นก็ได้สองตัวเนาะ หมานั่นหมาที่ว่าไม่แห้วแล้วครับ <laughs> ตอนคืนก็ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเนี่ยปลดก่อนนะ โอ้ ปลามันถ้าจะกินดึกเนาะ ตีหลุดไปหลายหลังเลย ขนาดนี้มายกก็หลุดเห็นๆ เลย ปลากดนะ นั่น แอด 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 <laughs> เอาละ ไม่แห้ว ไม่แห้ว เหลือเบ็ดอีกกี่หลังก็ไม่รู้นะ ถือว่ามีแต้มเนาะ ถือว่ามีแต้ม <laughs> ตอนคืนก็ได้แต้ม โอ้ เอา ขาวโจ๊ะโละ พอได้ตำน้ำพริก ไป ดูต่อ ดูต่อ จะหมานอีกหรือเปล่า โอ้ หลังนี้กิน หัวจมน้ำเลย ว่าแต่จะติดหรือเปล่า นี่ นี่ ตะลิ่งก็ชัน โอ้ ปลากินดึก ปลากินดึก โอ้ หลุดครับ หลุด ลุงเนตรก็ถ่ายมาบ้าง ไม่ถ่ายมาบ้างนะ หลังนี้ว่าไง นิมซิ่ง <laughs> ไม่กินเอ้ยโอ้เขียดตาย เขียดตายครับเนี่ย เหลืออีกสองหลัง จะได้ลุ้นหรือเปล่า สองหลังเอง โอ้หลังนี้ ไม่กินครับ ตอนกลางคืนได้ตัวนะเนี่ยปลาช่อนอ่ะ <laughs> หลังเนี้ยครับ เอาไม่เป็นไรถือว่าไม่แห้วมีแต้มมีแต้ม หลังสุดท้ายครับ โอ้เขียดจมน้ำหมดเลยไม่กิน เขียดจมน้ำฝนมาตกแรงครับ โอ้ เขียดตาย เอาถือว่าไม่แห้วเนาะ ไปสรุปผลงานดีกว่า <laughs> มาสรุปผลงานเช้านี้ <laughs> ได้ขาวจะโลกกดตัวนึงครับ ยังดีเนาะที่มีติดตะข้องกลับบ้านบ้างหลุดไปตัวหนึ่ง หลุดหายแซบไปเลยอ่ะหลุดต่อหน้าต่อตา มันถ้าจะติดนานอ่ะ ลุงเนตรกลับบ้านก็เที่ยงคืนกว่าละ เอาก็ยังถือว่าไม่แห้วได้ตัวถือว่าไม่แห้วอ่ะลุงเนตรว่านะ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบนี้ครับ <laughs> บางทีมันก็ได้เยอะบางทีมันก็ได้น้อยบางทีก็ไม่ได้เนาะ อย่างที่ลุงเนตรบอกกันแหละ หากินจริงๆ ครับ วันนี้ลุงเนตรก็พามาปักเบ็ด ก็ยังถือว่าไม่แห้วนะ <laughs> กลางคืนตัวหนึ่งปลาช่อน ตอนเช้าตัวหนึ่งปลากดหมายนี้หมายสวยนะครับปลาไม่ค่อยกินเลย สงสัยเจ้าที่หรือว่า คนอยู่แถวๆนี้เขาปักเบ็ดไปกินหมดละ ก็ยังพอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับเบ็ด20หลังเนาะไม่แห้วไม่แห้วไปกลับบ้านครับกลับบ้านขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่แล้วครับ <laughs> ลาบปากครับลาบปาก นักกึกกึก <laughs> กลับบ้านครับกลับบ้าน
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย